สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ การทำน้ำเต้าหู้นะครับ ไม่ยากนะครับทำน้ำเต้าหู้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องเลือกซื้อถั่วก่อนนะครับ ใช้ถั่วซีกนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปล้างนะครับ หนึ่งถึงสอง น้ำนะครับ ก่อนที่เราจะแช่นะครับ เราชั่งแล้วก็เราก็ไปล้างนะครับ ล้างแล้วเราก็ไปแช่นะครับ เราล้างประมาณ หนึ่ง สอง สาม น้ำนะครับ ก่อนที่เราจะแช่นะครับ ถั่วซีกนะครับก็จะราคาถูกกว่าถั่วเม็ดเต็มนะครับทำก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเอาไปแช่นะครับ แช่ถั่วนะครับ ให้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ไม่ให้เกินสี่ชั่วโมงนะครับ ถั่วนี้แช่สี่ชั่วโมงนะครับ เมื่อเราแช่ถั่วได้สี่ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะต้องล้างนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ ย้ำนะครับ แช่ถั่วไม่ให้เกินสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกินสี่ชั่วโมงนะครับ จะมีปัญหานะครับ เพราะว่าถั่วอาจจะบูดอาจจะเน่านะครับ นี่นะครับ เราก็ล้างนะครับ ล้างสะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปปั่นนะครับ ล้าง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 หลายๆน้ำนะครับ จนน้ำมันใสนะครับ เราก็ไปปั่นนะครับ ไม่ยากครับ น้ำเต้าหู้ทำง่ายๆนะครับ วันนี้ก็จะใช้เครื่องนะครับ ปั่นด้วยเครื่องนะครับ นี่นะครับ เราก็ล้าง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 ให้สะอาดนะครับ ถั่วหนึ่งกิโลนะครับ เราจะใช้น้ำแปดกิโลถึงเก้ากิโลนะครับแปดกิโลถึงเก้ากิโลนะครับ อย่าให้น้อยกว่าแปดนะครับ อย่าให้น้อยกว่าแปดนะครับ ถั่วหนึ่งกิโลอย่าให้น้อยกว่าแปดนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้ข้นๆใช้หกกิโลห้ากิโลอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ น้ำเต้าหู้เราจะเป็นตัวนะครับ มันข้นเกินมันจะเป็นตัวนะครับ น้ำเต้าหู้เนี่ยจะเหมือนนมนะครับ น้ำนมถั่วเหลืองก็จะเหมือนนมนะครับ ถ้าข้นแล้วมันก็จะเป็นเต้าหวยนะครับ มิฉะนั้นน้ำอย่าให้เกิน อย่าให้ต่ำกว่าแปดนะครับ ถึงเก้ากิโลนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ตะกร้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะหั่นใบเตยใส่นะครับ ใบเตยเนี่ยจะช่วยในให้ดับกลิ่นนะครับ กลิ่นหืนน้ำเต้าหู้อะไรอย่างนี้นะครับ ใบเตยเราจะปั่นใส่นะครับ ใส่น้อยใส่มากก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราใส่มากนะครับ น้ำเต้าหู้เราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนสีนะครับ เราก็ใส่พอประมาณครับมาดูเครื่องนะครับ มาดูขั้นตอนประกอบเครื่องนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้ามืออาชีพก็ไม่ต้องดูนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ ในช่องนี้เหมาะสำหรับมือสมัครเล่นนะครับ มือที่แบบมือใหม่นะครับ อยากทำน้ำเต้าหู้ขายอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเครื่องนะครับนี่เครื่องก็สั่งมาจากเมืองไทยนะครับ ประกอบเครื่องก่อนนะครับ ก็จะให้ดูหลายๆช็อตนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เครื่องนี้เราต้องอดูให้ดีนะครับ เราต้องดูให้ดี เราต้องประกอบให้ดีนะครับ ให้ถูก ต้องถูกหลักนะครับ การปั่นเครื่องนะครับสำหรับถั่ว สองกิโล สามกิโล สี่กิโลขึ้นไปนะครับ ถ้าหนึ่งกิโลก็ใช้เครื่องปั่นธรรมดานะครับ วันนี้จะใช้จะทำน่าจะประมาณ สามกิโลประมาณนี้นะครับ กิโลนึงก็จะใช้น้ำ แปดถึงเก้า กิโลนะครับ แปดถึงเก้า กิโลนะครับ จะแปดกิโลก็ได้นะครับ เก้ากิโลไม่ต่ำกว่าแปดกิโลนะครับ ข้นหรือไม่ข้นมันหรือไม่มันขึ้นอยู่กับวิธีทำนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้ข้นๆแล้วใส่น้ำน้อยๆไม่ได้นะครับ อันนี้จะย้ำเตือนไว้ก่อนนะครับไม่ได้นะครับ น้ำเต้าหู้ก็จะมีปัญหาอยู่ สองอย่างหลักๆนะครับสอง ที่ปัญหาที่ที่เจอมานะครับที่ เคยเจอมาก็คือ แยกน้ำนะครับ แยกแตกนะครับ เกิดจากเราแช่ถั่วนานเกินไป เราแช่ถั่วนานเกินไปนะครับ มันจะแยกมันจะแตกไม่มีกลิ่นหอมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ้าแช่ถั่วนานเกินไปนะครับ แล้วก็ น้ำเต้าหู้อยู่ข้างนอกนานเกินไป มันก็จะแยกจะแตกจะเสียอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันหมดอายุนะครับ นี่ก็จะใช้ ผ้าเทปนะครับ ปิด รูนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เศษ กระเด็นออกนะครับ เราก็ต้องเช็คเครื่องให้ให้ดีนะครับ แล้วก็จะ บอกแล้วก็จะพูดคุยกันไปนะครับ ในในข้อที่มันมีปัญหานะครับ ทีนี้ข้อที่สองนะครับ มันเป็นตัวนะครับ น้ำเต้าหู้เป็นตัวเนี่ยเกิดจากสาเหตุที่เราใช้น้ำน้อยเกินไป มันข้นนะครับ มันเป็นตัวนะครับ มันข้นเกินเนี่ยมันก็จะจับก้อนกันเป็นตัวนะครับ ความมันของถั่วมันข้นเกินนะครับ มันก็จะจับก้อนเป็นตัวนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องใส่น้ำให้พอดีนะครับ หนึ่งกิโลต่อน้ำแปดกิโลหรือเก้ากิโลนะครับ จะใช้สิบกิโลได้ไหมได้ครับสิบกิโลก็ได้นะครับสิบเอ็ดกิโลก็ได้แต่มันก็จะ ใสกว่านะครับ แต่จะพอดีก็จะอยู่ในแปดกิโลครึ่งหรือเก้ากิโลนะครับ จะพอดีเลยสำหรับเหมาะสำหรับทำขายนะครับ ถ้าเราไปใส่น้อยเกินไป ไม่ได้ครับ มันจะเป็นตัว ถ้าไม่เป็นตัวเราก็จะได้กำไรน้อยนะครับ มันจะอันตรายนะครับ ถ้าใส่น้ำน้อยเกินไป อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะปั่นนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถั่วหนึ่งกิโลย้ำนะครับ น้ำแปดกิโลหรือเก้ากิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะปั่นให้ดูนะครับ การ ปั่นเครื่องนะครับ บางทีอาจจะใช้อันน้ำนี่ ตวงให้ดีที่สุดนะครับ ตวงให้ดีที่สุดนะครับ ทุกอย่างต้องขึ้นตาชั่ง ทุกอย่างต้องตวงนะครับ จะได้ออกมาเป๊ะๆเลยนะครับ ความมันความข้นความอะไรทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างต้องขึ้นตาชั่งนะครับ เพราะว่าแต่ละรอบแต่ละรอบเราทำเนี่ยจะต้องให้สม่ำเสมอนะครับ น้ำก็ต้องวัดก็ต้องตวงทุกครั้งที่ทำนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ กากถั่วนะครับ จะหล่นออกมาทางนี้นะครับ เราจะต้องใส่ผ้าใส่อะไรคลุมเรียบร้อยนะครับ อันนี้ซื้อมาหลายปีเลยนะครับ นานๆที่ทำทีนึงนะครับ ใส่เครื่องนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาได้ออกงานเยอะๆก็จะใส่เครื่องนะครับ เพราะว่า ต้องมาล้างเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ปัญหาของการทำน้ำเต้าหู้ก็มีอยู่สองหลักๆ เท่านั้นเองนะครับ ที่ที่บอกไปที่แนะนำไปนะครับ รับรองว่าเมื่อทำตามแล้วไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ การจะเข้าไปเรียนรู้นะครับ จะต้อง ดูให้จบนะครับ น้ำนะครับ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ถ้าสมมุติว่าแปดกิโลนะครับ เราจะต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องปั่นสองรอบนะครับ เราจะปั่นรอบเดียวนะครับ สมมุติว่าถั่วหนึ่งกิโล น้ำแปดกิโล เราก็แบ่งนะครับ เป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่สองคือสามกิโล ส่วนแรกคือห้ากิโลนะครับ เพราะเราจะต้องปั่นสองรอบนะครับ นี่นะครับ มาถึงขั้นเตรียมปั่นนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ หรือ จะ ติดต่อสอบถามมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะ ลงไว้ให้นะครับว่าเข้าไป Facebook ทางไหนเข้ายังไงนะครับ เราจะเตรียมปั่นนะครับ น้ำนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ น้ำนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ที่จริงแล้วที่บ้านเรานะครับ เมืองไทยการสอนนะครับ เขาจะไม่ค่อยจะ สอนละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับเราก็ เดินเครื่องเลยนะครับ เราก็ใส่น้ำไปนะครับ นะครับ เดินเราเดินเครื่องไปแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำไปแล้วก็คนไปนะครับ เราจะใส่แบบนี้นะครับ น้ำเราต้องวัดตรงตวงมานะครับ ก็ปั่นไปปั่นไปนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับอันนี้คือปั่นรอบแรกนะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับทำไม่ยากง่ายๆแล้วได้กำไรนะครับ การทำน้ำเต้าหู้นะครับทำตอนไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องตื่นมาทำตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ไม่จำเป็นนะครับตอนนี้มันยุคยุค ไม่ใช่ยุคโบราณแล้วนะครับ อันนี้วันวันศุกร์นะครับที่ทำในวันศุกร์นะครับจะไปขายวันอาทิตย์นะครับ คือเราว่างตอนไหนเราเตรียมตอนนั้นนะครับคืออัดตู้ไว้เลยนะครับใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับขายได้ทั้ง เย็นแล้วก็ขายได้ทั้งร้อนนะครับ น้ำนะครับย้ำนะครับน้ำต้องเป็นน้ำอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับที่มาปั่นนี้นะครับน้ำอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับมาปั่นนะครับ นะครับนี่ก็เดินเครื่องไปเรื่อยๆนะครับปั่นไปเรื่อยๆนะครับจนจนหมดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ปั่นรอบแรกอยู่นะครับ ก็จะลองดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ขยันดูนะครับเราก็จะ ไม่เป็นแล้วก็จะไม่มีอาชีพนะครับ ที่ลงให้ดูละเอียดนะครับเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนได้มีอาชีพนะครับ การมีอาชีพนะครับ ดีที่สุดนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเป็นลูกจ้างเขานะครับการไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยมันลำบากนะครับ นะครับเราก็เดินเครื่องไปเรื่อยๆนะครับน้ำเต้าหู้เราก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า เราจะไม่ค่อยตัดออกเท่าไหร่นะครับเราจะไม่ค่อยตัดนะครับส่วนมากจะไม่ตัดนะครับจะให้แบบเอายาวๆไปเลยนะครับ เห็นไหมครับควันน้ำก็จะขึ้นนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่าฝั่งนี้มันเต็มนะครับถ้ามันเต็มแล้วเครื่องมันจะไม่เดินนะครับมันเครื่องมันจะไม่เดินนะครับเราก็จะต้องปิดเครื่องให้สนิทก่อนนะครับแล้วก็ ล้วงเอากากถั่วนะครับที่มันติดออกมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมันติดมันมันติดมันแน่นเกินเนี่ย เครื่องก็จะไม่เดินนะครับ อ่าเราก็ต้องออกมาแล้วครับค่อยค่อยเดินใหม่นะครับเพราะว่ากากถั่วมันก็ไปติดอยู่อ่าตรงตรงหินที่มันโม่นะครับ นี่นะครับเราจะต้องให้ละเอียดแบบนี้นะครับ อันนี้ละเอียดนะครับอันนี้รอบแรกนะครับปั่นรอบแรกต้องให้ละเอียดขนาดนี้นะครับ นี่นะครับให้ละเอียดแบบนี้นะครับแล้วก็ไปต่อนะครับแล้วก็ปั่นต่อนะครับ นะครับ นี่ก็จะปั่นต่อนะครับ ส่วนมากคลิปจะไม่ค่อยได้ตัดออกนะครับ เพราะว่า อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็น ทุกขั้นตอนที่ทำนะครับ เราก็บอกบอกจริง สอนจริงนะครับทำได้จริงนะครับ ไม่มีคำว่าตัดทิ้ง ไม่มีคำว่านะครับ อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ แต่ก็อยากให้ดูจนจบนะครับ เพื่อที่จะได้ทำ เป็นนะครับ แล้วก็จะได้ไปปฏิบัตินะครับ อันนี้อันนี้ทำด้วยเครื่องนะครับ นี่นะครับ กากถั่วรอบแรกนะครับ อันนี้คือกากถั่วรอบแรกนะครับ ทีนี้น้ำรอบน้ำส่วนที่สองนะครับ อันนี้คือน้ำส่วนที่สองนะครับ น้ำส่วนที่สองนะครับ อันนี้เราปั่นน้ำแรกนะครับ อันนี้คือน้ำแรกนะครับ ทีแล้วเราจะมาปั่นน้ำรอบสองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้กากถั่วรอบแรกนะครับ ทีนี้เราจะมาปั่นรอบที่สองนะครับ มาดูนะครับ การปั่นรอบที่สองนะครับ น้ำที่ส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่เราแบ่งออกนะครับ เราแบ่งออกจาก นี่ครับ ใส่หมดเลยนะครับ ทีนี้ นี่นะครับ ดูวิธีทำให้เข้าใจนะครับ ค่อยลงมือทำนะครับ พอเราปั่นต้มปั่นสองรอบนะครับ น้ำเต้าหู้เราจะออกมาเข้มข้นนะครับ นะครับ น้ำส่วนที่สองนะครับ เราจะปั่นต่อนะครับ แต่สำหรับมืออาชีพไม่ต้องดูนะครับ เดี๋ยวจะรำคาญนะครับ เดี๋ยวจะรำคาญที่จริงแล้วในช่อง อ่าดูได้นะครับ มืออาชีพก็ดูได้แต่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอาจจะพูดเยอะไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะรำคาญนะครับ เนี่ยครับ ปั่นรอบสองนะครับ รอบสองที่เราปั่นนะครับ เราปั่นไว้หมดเลยนะครับ พอปั่นรอบสองเสร็จเราก็ต้องมากรองมาคั้นนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้น้ำที่สองเห็นไหมครับ สีของน้ำเต้าหู้เราก็จะยัง ข้นอยู่นะครับ ง่ายนิดเดียวน้ำเต้าหู้ครับ เห็นไหมครับ สังเกตควันไหมครับ ควันที่น้ำเต้าหู้คือเราต้องใช้น้ำอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับ เพราะว่าความมันจะได้ออกด้วยนะครับ ถ้าเราไปใช้น้ำเย็น คือ ความมันก็จะไม่ค่อยออกเหมือนกับเราคั้นกะทินะครับ นี่นะครับ ปั่นเรียบร้อยนะครับ น้ำ รอบที่สองกับรอบแรกนะครับในสองหม้อนี้นะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ปั่นเรียบร้อยนะครับน้ำ อ่า รอบแรกกับรอบที่สองนะครับสองหม้อนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับคือเราจะ คั้น กรองนะครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะครับ นะครับฟองตัวนี้นะครับก็ตักออกก่อนนะครับตักออกก่อนนะครับตักออกให้มันละลายเป็น นมถั่วเหลืองก่อนนะครับตักออกก่อนนะครับฟองตัวนี้นะครับเพราะว่าใช้โม่ตีแล้วมันจะเป็นฟองนะครับ ตักออกก่อน นี่นะครับตักฟองออกก่อนนะครับ เราตักฟองออกให้หมดนะครับ แค่นี้นะครับอันนี้น้ำปั่นรอบแรกนะครับ เราก็จะตักน้ำ ส่วนที่สองน้ำนะครับมาผสมกับส่วนแรกนะครับ เราจะตักจากส่วน น้ำ ส่วนที่สองนะครับ แล้วเราก็จะ กรองนะครับ กรองก่อนนะครับค่อยไปต้มนะครับ เราจะต้องกรอง ก่อนค่อยไปต้มทุกครั้งนะครับ ฟองนี้เราก็ตักออกนะครับถ้ามันเยอะนะครับ อันนี้กากถั่วที่เราปั่นนะครับเราจะต้องคั้นก่อนนะครับคั้น คั้นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทิ้งนะครับเราจะคั้นก่อนนะครับ อันนี้กากกากถั่วนะครับกากถั่วที่เราปั่นนะครับ เราจะคั้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำไปทิ้งนะครับ เพราะว่า น้ำถั่วนะครับยังตกค้างอยู่นะครับเราจะต้องคั้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทิ้งนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ความมันก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเราจะต้องคั้นเอาให้หมดนะครับก่อนที่เราจะ นำกากถั่วนี้ไปทิ้งนะครับ นะครับ อันนี้คือกากกากถั่วนะครับ เราต้องคั้นเอาให้หมดนะครับ ก่อนที่เราจะทิ้งนะครับ ไม่ยากนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ นี้ผ้าขาวบางก็จะอนาถาหน่อยนะครับ เพราะว่าหมดนะครับไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ ผ้าขาวบางก็จะหายากหน่อยนะครับ ก็มีขายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เขายังไม่มาลงขายก็เลยยังไม่ซื้อนะครับ ผ้าผ้าผ้ากองนะครับ ก็จะอนาถาหน่อยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ก็จะทำให้ดูนะครับ ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับนี่นะครับ กากถั่วที่เราคั้นนะครับ เราก็จะทิ้งนะครับ ตัวนี้เราก็จะทิ้งนะครับ ไม่เอาเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำเต้าหู้ก็ออกหมดแล้วนะครับ เราจะไปทำอะไรก็ได้นะครับ ไปทำปุ๋ยทำอะไรก็ได้นะครับ เราจะทิ้งนะครับ นี่นะครับ ปั่นเรียบไอ้คั้นเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมากรองนะครับ กรองน้ำเต้าหู้ที่เราปั่นนะครับ เราจะมากรองนะครับ เมื่อเราคั้นกากนี้เสร็จนะครับ ฟองที่เราตักออกนะครับ เราก็จะมันก็จะละลายมาเป็นนมถั่วเหลืองนะครับ เราก็รินเอานะครับ เพราะว่าน้ำเต้าหู้นี่เราจะต้องทำให้ละเอียดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะกรองนะครับ กรองก่อนนะครับ ค่อยไปต้มนะครับ น้ำที่สองกับน้ำที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมาผสมกันนะครับ แล้วก็จะกรองนะครับ เพราะว่าน้ำแรกนี่มันจะข้นนะครับ จะกรองยากนะครับ เราจะต้องใช้น้ำที่สองนะครับ มาผสมนะครับ แล้วก็กรองก่อนนะครับ ค่อยไปต้มนะครับ ก็หลายขั้นตอนอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ยากนะครับ นี่คือขั้นตอนกรองนะครับ เมื่อกรองเสร็จเราก็ขั้นตอนต้มนะครับ ขั้นตอนต้มก็สำคัญนะครับสำคัญทุกขั้นตอนนะครับ ถ้าเราจะทำขายเป็นอาชีพนะครับ ดูคลิปนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถที่จะมาทดลองทำก่อนนะครับ ใช้เครื่องอ่าเครื่องเครื่องปั่นก็ได้นะครับทำทีละครึ่งกิโลก็ได้นะครับ เราจะมาทดลองทำก่อนนะครับ แต่วิธีทำก็เหมือนกันนะครับ นี่คือวิธีทำเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี นะครับซื้อเครื่องมานะครับอยากจะทำน้ำเต้าหู้ขายเป็นอาชีพนะครับซื้อเครื่องมาแล้วจะทำแบบไหนทำยังไงนะครับขั้นตอนแบบไหนไม่ยากนะครับ ให้ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ นำไปต่อยอดนะครับ นำไปต่อยอดแล้วก็ทำสามารถทำขายได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับส่วนน้ำตาลน้ำเชื่อมนะครับจะใส่ทีหลังก็ได้นะครับไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับ ถ้าเราทำน้ำเต้าหู้ได้แล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับ ขอให้ทำไปตามขั้นตอนที่แนะนำเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีปัญหาปัญหาของน้ำเต้าหู้ก็จะมีแค่ น้ำเต้าหู้แยกกับน้ำเต้าหู้เป็นตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็ได้บอกได้แนะนำไปแล้วนะครับ เราจะทำยังไงให้น้ำเต้าหู้อยู่ได้นานนะครับอยู่ได้นานอยู่ได้หลายวันนะครับก็จะบอกจะแนะนำ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือขั้นตอนกรองไปก่อนนะครับกรอง ฟองที่เราตักออกนะครับก็จะ ละลายมาเป็นน้ำนะครับเราก็จะรินเอานะครับ ส่วนมากเขาจะตัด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 นะครับเขาจะตัดเขาจะไม่ไม่ทำยาวแบบนี้นะครับอันนี้จะทำให้ดูนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าแต่ละขั้นตอนขั้นตอน จะออกมาแบบไหนนะครับ เราจะไม่ทำคลิปเหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นเขาสอนนะครับจะแตกต่างกันไปนะครับ พอเรารู้แล้วว่าการทำน้ำเต้าหู้เนี่ยส่วนมากจะทำไม่ได้เพราะว่า รายละเอียดนะครับ ในเรื่องการรายละเอียดการทำขั้นตอนการทำนะครับ
มาดูน้ำเต้าหู้นะครับ
นี่นะครับเมื่อเราคั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ
นี่นะครับเรากรอกใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับอันนี้เราจะขายเย็นนะครับ
ทีนี้เราก็จะไปดูขั้นตอน ต้มนะครับ
ถ้าเราจะไปอุ่นขายนะครับเราก็ใส่
อันนี้ก็จะให้ดูนะครับการเก็บการอะไรนี่นะครับการใส่
ขวดแบบนี้นะครับ ใส่ขวดแบบนี้นะครับ
การเก็บการอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
หรือจะขวดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ
การเก็บน้ำเต้าหู้ที่อยู่ได้นานนะครับ
แล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับเราจะอุ่นตอนไหนก็ได้นะครับเราจะไปอุ่นขายตอนไหนก็ได้นะครับ
เราต้องใส่ขวดนะครับ เพื่อที่จะไปอุ่นขายนะครับถ้าใส่ขวดใหญ่แบบนี้จะไปอุ่นขายนะครับถ้าถ้าใส่ขวดเล็กก็คือจะขายเป็นแบบเย็นนะครับ
นี่นะครับเรา เราจะทำตอนไหนก็ได้นะครับน้ำเต้าหู้นะครับเราก็เอามาเข้าตู้เย็นนะครับ
ถ้าลูกค้าจะอุ่นก็ไปอุ่นที่บ้านนะครับอันนี้ใส่ขวดนี่คือจะไปอุ่นขายนะครับ
ถ้าจะขายแล้วก็ออกไปอุ่นขายแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีปัญหานะครับ
ใส่ขวดนมสองลิตรสามลิตรสี่ลิตรก็ว่าไปนะครับอันนี้คือจะไปอุ่นขายนะครับใส่ขวดใหญ่ถ้าใส่ขวดเล็กก็จะ
นี่นะครับ
ไป
นี่นะครับ
ขายเองนะขั้นตอนต่อไปนะคือขั้นตอนต้มนะครับอย่าลืมติดตามนะครับคือขั้นตอนต้มนะครับ
น้ำเต้าหู้นะครับ ถ้าทำเสร็จใหม่ๆนี่จะไม่อร่อยนะครับ
เราจะต้มแบบไหนให้หอมต้มแบบไหน
ไม่อร่อยนะครับสู้
นะครับ
พอทำเสร็จแล้วก็
มาดูคลิปต่อไปนะครับคือขั้นตอนต้มนะครับ
เอามาใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับวันที่สอง
โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ยิ่งจะอร่อยนะครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับ